บัญญัติที่แปดท่านรู้ Perfect Timing วิชาที่ไม่มีใครรู้ท่านสอนหมด และท่านยังเป็นตัวแทนแห่งองค์ธรรมสูงสุด หรือที่เรียกว่า The Oneness ด้วยเจ็ด เดือนเจ็ด เจ็ดเจ็ด เลขอวตาร ฤกษ์ฟ้าคุมดิน สิบสามชะตา คุม สิบสองชะตา ใกล้ถึงศิวิไลอันแท้จริงแล้ว คนที่ยังไม่รู้อะไรก็ก้มหน้าต่อไป คนที่รู้แล้วก็เลิกมองลงต่ำ มองสูง แล้วเริ่มสังเกตและเข้าใจคำว่า how to แล้ว สิบสาม ชะตาฟ้า มันเหนือกว่าดิน ทุกท่านมันเทียบเคียงกันไม่ได้เลยกับคำว่าอิสระ การอวตารแห่งท่านจะทำให้โลกเปลี่ยน แต่เปลี่ยนจากฟ้าไม่ใช่บนดิน เลิกก้มหน้าเถอะ คือถ้าท่านจะช่วยคนหมดอนาคต ท่านก็ทำให้มีอนาคตได้ อะไรก็ได้ อะไรก็ใช่ไปหมดเสียทุกอย่าง ใช่ไปหมด บังคับการลงตัวหมด ให้เป็นไปในทิศทางใดก็ได้ เหนือปีแสง หมายถึงไวกว่าแสง ชะตาสั่งพลิกออโต้ อะไรที่เราว่าใช่ยังไม่ใช่ จบจริงจบที่ฟ้า บนดินมันเป็นทวิ คือสองมันไม่จบ ต้องไตร คือสาม มีอิสระ Perfect Timing หากท่านประสงค์เราจะเจอซ้ำส่องสว่าง ส่องสว่างในเวลาเดียวกัน จะเจอแล้วเจออีก ขอให้เราอยู่ในค่าสิบสามพอ ค่าจริงโดยพื้นฐานไม่โกหก เอาชนะใจตนเอง ต้องข้ามค่าเท็จ ฟ้าต้องการสัจจะ ทำได้เอารางวัลไป เอาของจริงไป เอาของจริงมาแลกของจริง อย่าเอาเท็จมาแลก ค่าจริงเหนือเหตุผล บัญญัติฟ้าแปดข้อนี้เหนือโลก ทำได้แป๊บแป๊บเลิกไม่ได้ อย่าโปรโมท ทำให้ได้ คุ้มค่ามาก นี่ไม่ใช่กระแส ไม่ใช่ปรัชญา แท้ที่จริงองค์การฟ้า ต้องการว่า ให้มนุษย์ที่ทำได้ ได้เวลาไปก่อนเลย ล่วงหน้าไปเลย ไม่ต้องรอ ยุคใหม่ สัจจะเท่ากับวัชระ เร็วดุจสายฟ้า ทันทีทันใด พระนารายณ์รับองค์การสมเด็จองค์ปฐม มาสั่งให้เกิดแปดบัญญัติใหม่นี้